วันนี้เราจะพาไปพบกับสุนัขตัวเล็กๆ เล็กที่สุดในโลกเลย
ชื่อว่าเป็นหมาที่เล็กแต่ตัวครับเขาไม่คิดว่าเขาตัวเล็กหน้ากุดกุดบี้บี้คืออย่างเงี้ยคนจะชอบมาตรฐานสายพันธุ์ของชิวาว่าเขาจะต้องมีกระบอกปากนิดนึงอะครับล่าสุดเจ้านี่เพิ่งไปประกวดมาเมื่อวานเมื่อวันก่อน
อ่า อ๋อ ตัวนี้เหรอ ตรงนี้สั่นกันน่ากลัวนะเนี่ย สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปพบกับสุนัขตัวเล็กๆ เล็กที่สุดในโลกเลยก็คือสายพันธุ์ชิวาวาวันนี้เราจะไปกันที่ Nutkungchi farm ที่นี่เองเนี่ยเรียกว่าเป็นฟาร์มสุนัขที่มีสุนัขสายพันธุ์ชิวาวาให้เลือกเยอะมากๆเลย ลองไปพบกับผู้รู้แล้วก็เจ้าของฟาร์ม nutkungchi กันไปกันครับนะสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้วันนี้ขอบคุณมากเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ให้ให้โอกาสมาได้เยี่ยมชมฟาร์ม
ยินดีเลยครับ ต้องขอบคุณต้องขอบคุณพี่แก๊ปครับที่ที่มาเยี่ยมชมฟาร์มเล็ก
โอ้ยไปไปเลยครับ นี่เขาอยู่กันข้างหลังเหรอครับ
ๆใช่ครับคือน้องๆจะอยู่ในส่วนของเขาเลยครับเรากั้นแยกไว้ครับ
เหรอ อ๋อ ว่าแต่เห็นหน้าบ้านมีนกอะไรด้วยเนี่ยเนี่ย
เป็นนกฟอร์พัสครับผม
ฟอร์พาสที่มันฉลาดฉลาดใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นเป็นนกแก้วชนิดหนึ่งครับผม
เออ คือเราฝึกเขาได้เท่าที่เคยดูมาอ่าอ่าฉลาดมากเลยอ่ะอ่าไปแต่วันนี้เราไปดู
สามารถครับถ้าถ้ามีเวลา
object ของเราดีกว่าเขาบอกกันว่าหมาชิวาว่าเนี่ยเป็นหมาที่พันธุ์เล็กที่สุดในโลกป่ะมีเล็กกว่านี้ไหม
<laughs> ครับ ครับ เคยมีบันทึกไว้ครับว่าเป็นเป็นพันธุ์ที่เล็กที่สุดในโลก
อ่า เล็กที่สุดในโลกเจ้าน้องๆนี่คืออยู่ข้างหลังม่านนี้ใช่ไหมครับไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันโอเค
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
ตะกี้เข้าไปดูฟาร์มข้างในวุ่นวายมากเลยเพราะว่าพอเขาเห็นคนแปลกหน้าเขาก็จะเห่า
ใช่ครับ คือชื่อว่าเป็นหมาที่เล็กแต่ตัวครับแต่ว่า
อืมอืม
เขาไม่คิดว่าเขาตัวเล็กเวลาเขาเจอหมาตัวใหญ่คือเขาเขาเขาสู้ครับ บางทีหมาตัวใหญ่จะจะวิ่งหนี
อ๋อ เออ original ของเขาอ่ะเขามาจากส่วนไหนของโลกครับนั่น
<laughs> ครับ เดิมเลยเนี่ยตามตามประวัติเขาเนี่ยเขามาจากรัฐชิวาวาประเทศ
อืม อืม รัฐชิวาวาเม็กซิโกอืมอืม
เม็กซิโกใช่ครับเป็นต้นกำเนิดของเขาเลย
ก็คือเป็นมาจากอเมริกากลางเป็นหมาเม็กซิกันขนเขาก็จะไม่ได้ยาวอะไรจนเกินไปเพราะว่ามันก็จะมาจากหมาลักษณะที่มาจากเป็นเมืองร้อนเท่าที่รู้มาเนี่ยชิวาว่าเป็นหมาที่ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องโรคภัยเหมือนหมาใหญ่สักเท่าไหร่เนื่องด้วยโครงสร้างเขาเล็กเป็นอย่างนั้นป่ะฮะ
ครับ ครับผม อ่าใช่ครับปัญหาเรื่องโครงสร้างจะไม่ค่อยมีครับแต่ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องตัวเล็กนี่แหละไม่สามารถตกจากที่สูงได้
อืม อืมอืม
<laughs> การที่เขาบางตัวเนี่ยกระโดดเยอะเกินไปเลยก็จะมีปัญหาเรื่องข้อขาข้อเข่าอ้วนเกินไปก็ไม่ได้ใช่ครับ
ข้อเข่า เป็นไงมาไงถึงมาทำฟาร์มชิวาว่าได้ทำไมมันจะต้องพันธุ์นี้เอามันต้องมีที่มาที่ไป
ฟัง คือคือเดิมทีด้วยตัวผมเองเนี่ยตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเราเป็นคนชอบเลี้ยงหมาอยู่แล้วครับคือเด็กๆก็จะเลี้ยงพันธุ์ใหญ่เยอรมันเชฟเพิร์ดบ็อกเซอร์เลี้ยงมาหมด
อ่า อ่า อืม โอ้เยอะมันจับแล้วทำไมมาจบหมาตัวเล็กอ่ะ
พอเลี้ยงพันธุ์ใหญ่แล้วพอมาเลี้ยงตัวเล็กนี่มันความแตกต่างคือตัวเล็กเนี่ยมันกินน้อยเลี้ยงง่าย
กินน้อยเลี้ยงง่ายอ่า
พกพาสะดวก ใช่ครับก็เลยเป็นที่มาของการที่ มาเลือกหมาพันธุ์เล็ก
อืมมันมีเสน่ห์มากกว่าหมาพันธุ์ใหญ่อะไรไหมอย่างที่บ้านเนี่ยประสบการณ์ก็เคยเลี้ยงพวกรีทรีเวอร์ทั้งหลายอะไรพวกเนี้ย
ครับ ครับ ครับ
มันก็จะเป็นหมาใหญ่แต่พอไปอยู่เมืองไทยแล้วมันจะมีความรู้สึกว่าไม่ใช่ที่ของมันอ่ะ
ครับ ใช่ครับ
คือมันมันร้อนแล้วขนมันก็ร่วงแล้วคนที่เลี้ยงอ่ะต้องอาศัยแบบให้อยู่ห้องแอร์ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะ chihuahua นี่ require ขนาดนั้นไหม
ครับ ใช่ คือครับ คือจริงๆอ่ะถ้าถ้าเราเลี้ยงน้อยเลี้ยงตัวสองตัวนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ห้องแอร์หรือไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะเนี่ยอย่างคอกบริเวณคอกแค่นี้สามารถอยู่ได้แบบได้เลยคือไม่ไม่ต้องการพื้นที่ไปมากกว่านี้แล้วอะไรเงี้ยเลี้ยงได้คอนโดเลี้ยงได้ห้องนอนเลี้ยงได้อะไรเงี้ยแล้ว
อืม อืมอืม อ๋อ แต่เขาเสียงก็จะไม่ดังมากใช่ไหมบางคนห่วงแบบว่า
ครับ
chihuahua เป็นหมาที่แบบเหมือนหมาแบบ
ปากเปาะ
อ่าใช่ใช่เขาเป็นอย่างนี้โดยสัญชาติไหมหรือว่าสัญชาตญาณไหมไม่เหรอ
ไม่เลยจริงๆแล้วเชื่อว่าเป็นหมาที่ด้วยประสบการณ์ผมว่ามันเห่าน้อยมากเลยเพราะอย่างลูกค้าซื้อไปที่เลี้ยงตัวเดียวบางตัวไม่เห่า
อืม เหรอ อืมอืมอืม
เลี้ยงในคอนโดคือไม่รู้เลยว่าเลี้ยงหมาอะไรเงี้ยครับ
ใช่คือตะกี้เนี่ยต้องบอกว่าเข้ามาที่บ้านอ่ะแล้วก็พอดีแบดแข่งอยู่แล้วก็นั่งดูแบดกันนะแล้วก็สงสัยมีฟาร์มใหม่ข้างหลังจริงเหรอ
ใช่ครับ ครับ
<laughs> คือมันเงียบมากเลย
ใช่ คืออย่างเวลาลูกค้ามาส่วนใหญ่เขาก็จะถามเลี้ยงกี่ตัวเลี้ยงเยอะหรือเปล่าอะไรเงี้ย พอแต่เราเปิดห้องไปแค่นั้นแหละจะรู้ว่ามันมันเยอะมาก
อืม เยอะเยอะเยอะข้างหลังเยอะมากเลย chihuahua มีกี่พันธุ์ด้วยกันมีสายพันธุ์ไหนบ้าง
ใช่ครับ ครับ คือจริงๆมาตรฐานของเขาเลยคือมีสองสายพันธุ์คือพันธุ์ขนสั้นกับพันธุ์ขนยาว
อ่า อ่า ขนสั้นขนยาว
ใช่ครับ แต่ว่า breeder ก็จะมาแตกออกเองกันเองจากการนำเข้ามาก็จะมีสายไต้หวัน
อ่า
ญี่ปุ่น ตอนนี้ก็จะมีเวียดนามอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วคือมาตรฐานเขามีแค่สองสายพันธุ์คือพันธุ์ขนสั้นกับขนยาวแค่นั้นเองเห็นชัดเลยว่าขนสั้นคือจะเป็นเหมือนขนเตียน
อืมอืม สองสายพันธุ์ ขนสั้นกับขนยาว เจ้าเจ้าตัวนี้คือขน
อ่า อันนี้จริงๆตัวนี้เป็นขนยาวแต่ว่าตัวนี้เขาไปอยู่ในช่วงที่ผลัดขนและขนกำลังขึ้นใหม่ครับแต่ถ้าลักษณะโตเต็มวัยเนี่ยจะคล้ายๆประมาณนี้ใช่ครับ
ขนยาว อ๋อ เนี่ยจะเป็นเจ้าตัวนี้อ๋ออย่างตัวนี้เนี่ยกี่ขวบละ
ตัวนี้ประมาณสิบสี่เดือนครับ
โอ้โหสิบสิบสี่เดือนเองเหรอเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
ก็จริงๆคือใกล้จะเป็นแม่พันธุ์ได้แล้วครับ
ตัวผู้กับตัวเมียมีราคาที่แตกต่างกันไหมครับ
จริงๆคนจะเข้าใจว่าตัวเมียจะแพงกว่าเพราะเนื่องจากไปทำลูกได้แต่ถ้าเป็นเกรดสวยขึ้นมาหรือเกรดประกวดเนี่ยตัวผู้จะแพงกว่า
อ่า อ่าอ่า อืม โอ
เพราะว่าเป็นพ่อ้พันธุ์ได้
ของที่ฟาร์มนี่เราส่งประกวดด้วยไหมครับเนี่ย
มีมีส่งประกวดด้วยครับใช่ครับล่าสุดเจ้านี่เพิ่งไปประกวดมาเมื่อวานเมื่อวันก่อนนี่เองครับ
อ๋อมีส่งประกวดด้วยเหรออ๋อ ตัวนี้เหรอ อ๋อตัวนี้เขาเพิ่งไปประกวดมานะนี่
<laughs> ใช่ครับ <laughs> ยังเป็นรุ่น baby อยู่ครับยังเป็นลูกหมาอยู่
ตัวนี้อย่างตัวนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้ห้าเดือนกว่าครับ
ห้าเดือนกว่าเพิ่งห้าเดือนเองยังเด็กอยู่เลยอืมพอโตเต็มวัยเขาก็จะประประมาณนี้ไหมเขาจะโตกว่านี้อีกหน่อยไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่าจริงๆโตไม่ได้มากไปกว่านี้ครับคือคือเชื่อว่าจะมีแบบบางตัวจิ๋วคือที่เขาเรียก
อ่า
tcup tcup อะครับมันจะเป็น
อืมอืมอ่า tcup
เหมือนอารมณ์หมาไม่สมบูรณ์มากกว่าใช่ครับแต่ว่ามาตรฐานของเขานี่จริงๆประมาณสองโลสองโลสองสองโลครึ่ง
อ๋อ สองโลนิดนิดสูงประมาณเท่าไหร่นะถ้าจำไม่ผิดยี่สิบเซนอะไรประมาณนี้ป่ะประมาณยี่สิบเซนตอนที่แบบเราสร้างฟาร์มนี้ขึ้นมา
ใช่ครับ ประมาณนั้นประมาณครับประมาณนั้น
nutkungchi เนี่ยเราเอามาพันธุ์เอามาจากไหนครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กว่าจะเกิดฟาร์มนี้ขึ้นมาได้เนี่ยอืม
คือเดิมทีเราก็เหมือนนักเลี้ยงเล่นๆเราก็ซื้อจากที่ที่เป็นหมาที่แบบไม่ได้สวยอะไรเงี้ยครับอ่าก็ซื้อจากธรรมดามาก่อนใช่พอเลี้ยงเราก็พัฒนามาเรื่อยๆครับแล้วก็เริ่มหาพ่อพันธุ์จากสายเลือดแชมป์เป็นลูกแชมป์อะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า เลี้ยงด้วยความชอบก่อน อืม อืมอืม อ๋อ
อ่าใช่เข้ามาตัวเมียเราก็จะมีไทยแลนด์แชมป์มาอะไรเงี้ยครับเพื่อมาพัฒนาสายพันธุ์ของเราให้มันสวยขึ้น
อืมอืมอืม อืม พวกนี้เขาก็ต้องมีไอตัว pedigree ป่ะก็ต้องก็ต้องมีของเขาประจำของเขาอยู่
ใช่ครับใช่ครับมีมีมี pedigree ใช่ครับมันก็จะดูประวัติได้
เก็บ เราอยากจะสั่งซื้อหมาเนี่ยเราต้องสั่งซื้อตั้งแต่ บางที่เห็นบอกว่าสั่งซื้อตั้งแต่อยู่ในท้องหรือบางที่ยังไม่เกิดด้วยซ้ำ
ครับ ก็จะมีหลายอย่างบางบางคนชอบแบบว่าพ่อตัวนี้แม่ตัวนี้
อืม
ถ้ารู้ว่าผสมกันก็จะจองลูกเลยหรือไม่ก็บางคนก็อาจจะมาดูตอนเด็กยังไม่ลืมตาชอบจองไว้หรือบางคนก็รอดูฟอร์มก่อนอะไรเงี้ยครับมันมันแล้วแต่
อืมอืม อืม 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 อย่างของที่ฟาร์มเนี่ยสมมุติว่าเราอยากจะได้หมาชิวาว่าอ่ะพันธุ์ดีๆสักตัวหนึ่งเนี่ย
ครับ ครับ
เราควรจะต้องทำยังไงบ้างครับ
ก็คือหนึ่งเลยดูพ่อกับแม่ก่อนครับ เพราะว่ายังไงลูกเขาออกมาก็มันมีโอกาสที่จะไม่เหมือนพ่อกับแม่ก็มีแต่
ดูพ่อกับแม่ อืม <laughs>
แต่ก็มีโอกาสสูงที่จะได้พ่อกับแม่สายเลือดก็ก็สำคัญครับ
อืม
ถ้าพ่อแม่ไม่สวยลูกมีโอกาสสวยน้อยมาก
ยังไงก็ น้อยมากแต่เราก็มาดู baby ที่นี่ได้ใช่ไหมสมมุติว่า
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ได้โอ้โห require ต้องต้องซื้อตั้งแต่มันอยู่ในท้อง
ใช่ครับใช่ครับ
baby ก็มาเลือกที่นี่ได้
ได้เลยครับมาดูตัวจริงได้
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะได้ดีๆจริงๆก็สามารถจะสั่งได้
ครับ สั่งได้จองได้ครับ
สั่งได้ ราคา range มันประมาณสักเท่าไหร่ได้
ของนัทเนี่ยก็จะสตาร์ทเริ่มที่หมื่นห้า
อืม หมื่นห้า
หมื่นห้าไปจนถึงห้าหมื่น
โอ้โห
แปดหมื่น
ครึ่งแสนแปดหมื่นโอ้โห
<laughs> แล้วแต่ตัวครับแล้วก็จริง
อืมอืมอืม
ๆ แล้วถ้าเกิดสำหรับคนที่เอาไปเลี้ยงเล่นอ่าไม่ได้อยากเอาไปประกวดหรืออะไรเงี้ย
ต้องไปประกวดอะไรเงี้ยอ่ะ
นั่นว่าราคามันขึ้นอยู่กับความชอบด้วยครับเพราะว่าบางตัวเนี่ยสวยในสายตาเจ้าของ
ความชอบของเรา อ่าอ่าอ่า
แต่อาจจะไม่ได้มาตรฐานในการลงประกวด
อืมอืม
หรือบางตัวในสนามประกวดได้มาตรฐาน แต่อาจจะไม่สวยในสายตาเจ้าของใช่ครับ
อืม ไม่ถูกใจเจ้าของเขาบอกว่าบางทีมาเลือกสุนัขมาเลือกอะไรบางทีต้องมามาด้วยตัวเองเหมือนกันนะบางคนเพราะว่าบางทีมันต้องถูกชะตากันด้วยอ่ะใช่ไหม
ครับ ใช่ ถูกต้องใช่เลยใช่ครับ <clears throat> ตอนนี้คนค่อนข้างนิยมไปทางหน้าสั้นหน้าแบ๊วอะครับอย่างอย่าง
เออ หน้าสั้นอ่ะเดี๋ยวลองดูนี่นี่นี่ตัวนี้
อย่างเจ้านี้เจ้าตัวนี้ครับตัวนี้
อ๋อตัวนี้สังเกตว่าหน้าเขาจะ
อ่าหน้าเขาจะสั้นๆกุดๆอ่า
ท่านท่านกุดกุดๆหน่อยอ่า
หรือเป็นเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้อายุสามเดือนกว่า ก็จะแบบ หน้ากุดๆบี้บี้คืออย่างเงี้ย
<laughs>
คนจะชอบคนเลี้ยงชอบนะครับ
เออ
แต่ว่าถามว่าพอไปสนามประกวดจริงๆอ่ะอาจจะ โดนกรรมการไล่ออกเพราะหน้าสั้นเกินไปอะไรเงี้ย
อ่า อ๋อหน้าสั้นเกินไปอ่า
ใช่ครับตามมาตรฐานนะครับ
อ๋อตัวนี้ถึงไปประกวดมาพอพอเหลือไปปุ๊บจะเห็นเลยว่าอ๋อเจ้าตัวนี้หน้าเขาไม่ได้สั้นนะดูหน้าเขา
อ่า ครับ คือจริง ๆ แล้วมาตรฐานสายพันธุ์ของชิวาว่าเขาจะต้องมีกระบอกปากนิดนึงอะครับผมคือจะไม่สั้นกุด
อ่า อืมอืมเขาจะมีทางยาวของปากเข้ามาอ่า
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยคนพยายามบีบให้หน้าสั้นเพราะว่ามันน่ารัก
อืม มันจะไม่เหมือนพวกปาร์คเหมือนอะไรพวกนี้นะแต่เออ
อ่าคือถ้าเป็นพวกปลั๊กพวกอะไรเนี่ยมันจะมี wrinkle มันจะย่นย่นอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
แต่เชื่อว่าต้องต้องไม่มีถึงจะสั้นแค่ไหนก็
อืม <laughs>
ก็จะต้องไม่มี wrinkle ครับ
อ่าออกเขาจะไม่มีรอยย่นรอยอะไรอ่ะ
ใช่ครับ แต่จริงๆสั้นขนาดนี้ก็ก็ถือว่ายังยังอยู่ในมาตรฐานได้อยู่
อืม อืมขนสั้นขนยาวนี่นิยมอะไรมากกว่ากันความนิยมของคน
ความนิยมใช่ไหมครับ พอๆกันเลยครับ มันแล้วแต่คนชอบบางคนชอบขนสั้น
พอๆกัน เออ
เพราะว่าคิดว่าขนยาวมันจะร่วงหรือว่ามันจะดูแลยาก
อ่าใช่ใช่
แต่ จากประสบการณ์จริงๆ แล้วขนสั้นร่วงเยอะกว่า
ขนสั้นร่วงเยอะกว่า
ใช่ครับ เพราะว่าเนี่ย
ขนเขาเหมือนเขาหนากว่า
เพราะบางคนลูกค้าแบบเป็นภูมิแพ้มาอะไรมา แล้วจะแบบมาหาขนสั้นนะก็จะแนะนำว่า
อ่า อืม
ขนสั้นนะเวลาอุ้มมันร่วงติดขนติดเสื้อผ้าเยอะกว่าขนยาว
อืมอืม
ขนยาวมันดูขนเยอะแต่มันมันจะร่วงน้อยกว่า
อย่างถ้าอยากจะเลี้ยงสุนัขเนี่ย
ครับ
พันธุ์ไหนที่มันจะแบบเหมาะกับเราเองเราเราใช้อะไรในการ
ครับ คือถ้าถ้าถามนัดนะครับหนึ่งเลยหนึ่งคือเวลาเรามีเวลาให้เขาแค่ไหน
ดู อ่า อ่า อืมอืม
สองพื้นที่ว่าเราสามารถเลี้ยงตัวเล็กตัวใหญ่ได้แค่ไหนใช่ครับคือชื่อว่าข้อดีคือหนึ่งคือเขาอยู่ตรงไหนก็ได้ไปไหนก็ได้
อืมอืมอืมอ๋อใช่สำคัญเรื่องพื้นที่อ่าอ่า อ่า อ่า
อ่าสมมุติว่าเราอยู่คนเดียวเราจะต้องทิ้งเขาไว้บ้านอะไรเงี้ยเราเป็นห่วงเขา
อืมอืม
chihuahua ก็สามารถ
อืม
พาไปได้อะไรเงี้ยครับ
อืมซนไหมครับนัดสมมุติว่าเจ้าตัวเด็กๆหมาบางพันธุ์ก็แบบว่ากัดรองเท้าไปหมดเลยอะมีซนเหมือนกันไหม
อ่า ก็ซนซนนะครับชื่อว่าเป็นหมาที่
ก็มีซนเออ
alert อารมณ์ดีค่อนข้างจะตลอดเวลาแต่ว่าอยู่ที่อยู่ที่การเลี้ยงดูด้วยครับ
ค่อนข้างจะ alert มากเลยอ่ะ อ่า
บางตัวก็เรียบร้อยมาก
เออคือเขานอนกันไหมครับเนี่ย
<laughs> เป็นหมาค่อนข้าง alert แล้วก็รักเจ้าของมากติดเจ้าของมากก็แนะนำสำหรับคนที่อยากมีเพื่อนนะครับคือเชื่อว่าไม่เหงาแน่นอนครับ
รักเจ้าของมาก อ่าแล้วก็ เขาสังคมไหมเขาเขาอยู่ตัวเดียวได้ไหมหรือว่าเขาต้องอยู่เป็นกลุ่มอ่า
ไม่ค่อยนะครับไม่ไม่จริงๆเชื่อว่าอยู่ตัวเดียวก็ได้
อืมอืมอืม
บางคนเลี้ยงตัวเดียวคือจะติดเจ้าของแล้วห่วงเจ้าของ
อ่า
ก็คือแบบไม่ให้คนอื่นเข้าใกล้เลย
อืมอืมอืม
แต่ถ้าเกิดเราเลี้ยงรวมเขาก็จะสามารถอยู่กันได้คุกคีกันได้ข้อดีของชิวาว่าคือเป็นพันธุ์เล็กเขาจะไม่รังแกกันเหมือนหมาพันธุ์ใหญ่ครับ
อืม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  อืม ใช่รู้สึกเขาไม่กัดกันเลย
ถ้าเป็นหมาพันธุ์ใหญ่ใช่ครับถ้าเป็นหมาพันธุ์ใหญ่มาปล่อยอย่างเงี้ย
เออ
อาจจะมีสงครามเกิดขึ้นแล้วใช่ครับชิวาว่าเป็นหมาที่มีทุกสีนะครับสามารถ
ก็จะมีรังแกเล่นกันบ้าง <laughs> อืมอืมอืม
breed ออกมาได้ทุกสีอย่างเจ้าอย่างเจ้าเนี่ยจะเป็นสีเขาเรียกสี
อ๋อ
blue มันจะออกเทาๆนะครับ
เจ้าตัวนี้อาจสีเขาออกเทาๆแล้วใช่
ใช่ครับ ใช่ครับอย่างเจ้านี่เรียกสีเมอร์ merle ครับมันก็จะเป็น
อ่า เมเร่
ลายลาย
อืมอืมอืม
คล้ายๆตุ๊กแกอะไรเงี้ยครับพอ merle มันก็จะแบ่งอีกเป็น choc merle blue merle อะไรเงี้ยครับ
แต่ ตัวเนี้ยสีน่ารักดีชอบ
ใช่ครับสมมติว่ากำลังจะเลือกเลี้ยงสุนัขสักตัวอยากให้ลองมองชิวาว่าดูครับผม
อืมอืม อืมเหมือนเขาพกไปไหนก็ได้อะนะอย่างไม่เปลืองเนื้อที่ไม่เปลืองอาหารด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับกินน้อยอยู่ง่ายเหมาะกับสังคมเมืองครับ
<laughs> อืม เอ๊ะอย่างเจ้าตัวนี้เนี่ยหูเขามีอะไรเหมือนสกอตเทปตรงนี้อืม
มีอะไรติด อันนี้คือเป็นการดามหูให้เขาอะครับผมเพราะว่า
เหรอ
chihuahua บางตัวโคนหูเขาค่อนข้างใหญ่อะครับบางทีเขาอาจหูตั้งช้าหรือบางตัวอาจจะไม่ตั้งเองเลยก็ได้อะไรเงี้ยครับถ้าเราดามช่วยเขามันก็จะทำให้หูเขาตั้งเร็วขึ้น
อืมอืม อืม อืม ต้องดำทุกตัวเลยไหมหรือว่าแล้วแต่ตัวอ๋อเพราะ
เป็นบางตัวครับเป็นบางตัวบางตัวมันจะโคนหูค่อนข้างใหญ่ครับแล้วว่ามันอาจจะตั้งตั้งช้า
อ่า เอองั้นเราก็ต้องดามไว้
เราก็อาจจะช่วยดามใช่ครับใช่ครับ
ดามไว้จนถึงอายุเท่าไหร่ครับนะ
อ่าแล้วแต่ครับบางตัวดามแป๊บเดียวตั้งก็ก็เอาออกได้เลยแต่ถ้าเกิดอ่าน้องยังหูไม่ตั้งเราอาจจะดามไปจนถึงประมาณสี่ห้าเดือนอะไรเงี้ยครับ
อืม สี่ห้าเดือนแล้วเขาก็จะตั้งอย่างนี้ของเขาไปตลอดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ถ้าเกิดเขาตั้งแล้วก็ก็ก็จะตั้งไปเลยใช่ครับผม
ก็จะตั้งเลยอ๋อตรงนี้สั่นกันแกกลัวนะเนี่ย
กลัวเหรอลูกกลัวเหรอลูก
เจ้าตัวนี้นี่รู้สึกว่าเดี๋ยวจะมีเจ้าของแล้วมั้งเนี่ยใช่ไหมโอ้
<laughs> กำลังจีบจีบอยู่ครับ
จีบอยู่อ่า
<laughs> เจ้าตัวเนี้ยที่มันสวยคือหน้ามันสั้น
อืม หน้าเขาสั้นอ่า
หน้าสั้นแล้วกะโหลกใหญ่ครับผม
หน้าสั้นกะโหลกใหญ่
หน้าสั้นกะโหลกใหญ่ใช่ครับมันก็จะได้ราคา
หูตั้งแต่ว่าอย่างที่ประกวดก็ไม่จำเป็นว่าต้องหน้าสั้นเสมอไปจริงๆตัวประกวดเนี่ยอ่ะหน้าสั้นเป็นที่นิยมแต่ว่าถ้าถ้าประกวดบางทีเขาไม่ได้
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ น่าจะต้องยาวกว่านี้นิดนึงใช่ครับเพราะว่าบางกรรมการบางท่านเนี่ยถ้าเกิดเขายึดตามมาตรฐานเลยเนี่ยถ้าหน้าสั้นเกินไปเขาก็ปัดตก
น่าจะต้องยาวอ๋อ อืม อืมอืม อืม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 ก็สนใจก็ฝากได้ที่
ถือว่าผิดมาตรฐานครับ
nutkungchi ที่
มีทั้ง ไอ จีทั้งเพจ
ไอจี
Facebook นะครับ
เพจ
N U T K U N G แล้วก็ C H I ครับนัทคุงชิ
อ่ มีลูกหมาให้อยู่
มีมีลูกหมาตลอดคือมีตลอดทั้งปีอะครับผม
ตลอด อ่าอ่า
มันก็จะทยอยกันคลอดเรื่อยๆครับ
สนใจลองมาสอบถามหรือว่าไลน์คุยกับนัดก่อนได้นะว่าเอ้ยสนใจอยากเลี้ยงหรือเปล่าหรืออยากจะลองมาเจอตัวเป็นๆของเขาก่อนแล้วค่อยตัดสินใจเนาะ
ได้ครับ อ่า มาพูดคุยกันก่อนก็ได้ครับ
อ่าก็มาที่ฟาร์มฟาร์มซึ่งฟาร์มก็อยู่ที่ซอยรามอินทราหกสิบ
รามอินทราหกสิบห้าครับผม
หกสิบห้าใกล้ๆนะครับโอเควันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับนัทครับสวัสดีครับสวัสดีครั
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บครับ